วันนี้เราก็มานั่งดูกันตรงนี้แหละครับ ก็คือว่ามีลูกค้านัดก็ มาเจอกันที่ห้างดีโอครับ วันนี้ก็อยู่ข้างหลังตรงนี้ข้างๆกสิกรไทย นะครับ ผมก็จะมีที่นั่ง ทุกที่แหละครับ อยู่ในดีโอนี่ครับ เพราะว่านั่งตรงไหนก็นั่งดูได้ครับ ใครอยากมาเจอก็โทรนัดมานะครับนะฮะ เบอร์โทรก็ดูอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ ก็จะมี บอกอยู่นะฮะว่าติดต่อผมได้ยังไง นะครับ อันนี้ผมก็ ดูวันหนึ่งไม่มากครับ2คนบ้าง4คนบ้าง5คนบ้างอย่างมากก็5คนครับ วันหนึ่งไม่ได้ดูมากมายอะไรครับ ดูแค่พออยู่ได้พอกินนะครับ อันนั้นก็คือว่าวิชาลายมือนี่นะครับมันหากินได้ครับ ถ้าหากว่าคุณเรียนแล้วถ้าเกิดว่าสามารถทำนายทายทักคนได้ คุณก็สามารถยึดเป็นอาชีพได้เลยครับ เพราะว่าผมเนี่ย20 ปีแล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมยึดเป็นอาชีพมาตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเลิกโรงงานมานี่ 20 ปีแล้วนะครับ ประมาณปี 44 มาถึงนี่กี่ปีแล้ว4 ลบ 5 เหลือ 1 21 ปีแล้วครับ นะผมยึดอาชีพหมอดูลายมือมาตลอด 21 ปีในมือ อาชีพนะครับ ตั้งแต่สอนเนี่ยครับ 20 ปี 21 ปี นะครับ ฉะนั้นก็คือว่ามันหากินได้นะฮะ ถ้าดูเป็นนะฮะถ้าดูเป็นก็คือรู้สึกว่าเราดูแล้วดูเนินต้องรู้เรื่องเนินให้ดีครับ เหมือนเราดูดาวดูดวงเหมือนกันครับ เราต้องรู้ดาวแต่ละดวง เช่นเนินอาทิตย์ เนินอาทิตย์นะครับก็ต้องหมายถึง เนินนี้นะครับ อาทิตย์หมายถึงอะไร หมายถึงแสงสว่าง หมายถึงยศ หมายถึงศักดิ์ หมายถึงเกียรติภูมิของเจ้าชะตานะฮะ ฉะนั้นดวงชะตาใครมีเนินอาทิตย์เด่นก็เป็นคนที่มีเกียรตินะถ้าเส้นอาทิตย์ยาวเป็นคนมีชื่อเสียง มีเงินมีทอง นะไปทางไหนก็ไม่ตกอับครับ มีแต่คนที่เห็นคุณค่าของเรานะครับ ถ้าเส้นอาทิตย์เนินอาทิตย์เด่น เส้นก็เด่นเนินก็เด่นคือเส้นอาทิตย์ยาวนะฮะแต่ถ้ามีเกาะอยู่ที่เส้นก็จบเลยครับ จบยังไงครับ ถูกหลอกถูกโกง นะฮะ ความรักเสียหายนะฮะ ฉะนั้นหกเขมรตีลังนกลังกาเลยแหละครับ เหมือนเรือใหญ่เดินมหาสมุทรเจอคลื่นยักษ์เลยทีเดียว นั่นก็คือเส้นอาทิตย์นี่มันเป็นเกาะนะฮะอยู่ตรงนี้ นะฮะฉะนั้นความโดดเด่นของเราก็จะหายไปครับ ฉะนั้นเส้นอาทิตย์ยาวเส้นพฤหัสยาวท่านเป็นเจ้าของกิจการมีความมั่นคง ท่านเป็นคนรับราชการมีตำแหน่งใหญ่ ท่านเป็นคนมีชื่อเสียงมีเกียรติมาก นั่นก็คือเส้นอาทิตย์ยาว เส้นพฤหัสยาว นะท่านจะเป็นบุคคลที่ มีคนเคารพนับถืออยู่ตลอดทีเดียวนะฮะบางคนเป็นเจ้าของกิจการมั่นคงครับ อันนี้คือเกี่ยวกับเส้นอาทิตย์นี่สำคัญทีเดียวนะครับฉะนั้น